ตอนนี้หลายธุรกิจในบ้านเราเริ่มฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า กันบ้างแล้ว รวมทั้งธุรกิจจิวเวลรี่ บางส่วนเนี่ยยังต้องการทุนหมุนเวียนเพื่อฟื้นธุรกิจ อย่างผู้ผลิตจิวเวลรี่เก่าแก่ของลำพูนค่ะ ซึ่งทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสย.ได้เข้าไปช่วยค้ำประกันสินเชื่อ จนกลับมาขยายตลาดได้เพิ่มขึ้น ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้จิวเวลรี่ฝีมือคนไทยสู่ตลาดโลกมากขึ้นนะคะ ติดตามรายงานจากคุณรวีวรรณสมรภูมิค่ะ
ช่างฝีมือทำจิวเวลรี่ในโรงงานของบริษัท เอฟ แอนด์ อาร์ Jewelry ผู้ผลิตจิวเวลรี่เจ้าเก่าแก่ของลำพูน ที่ก่อตั้งมากว่า สามสิบ ปีกว่า สองร้อย คน บรรจงตกแต่งเครื่องประดับและจิวเวลรี่ทั้งสร้อยคอ แหวน ตุ้มหู และกำไล ที่ร่วมกับดีไซเนอร์จากฝรั่งเศสออกแบบผลิตขึ้นมาอย่างปราณีต ซึ่งเริ่มมีคำสั่งซื้อจากลูกค้าทั้งในอเมริกาและฝั่งยุโรปเพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ถึงร้อยละ สิบห้าหลังต้องเผชิญกับพิษโควิด สิบเก้า มาเกือบ สาม ปี แทบไม่มีคำสั่งซื้อจากลูกค้า ต้องลดพนักงานกว่า สี่ร้อย คน เหลือครึ่งหนึ่งเพื่อประคองตัว มาถึงวันนี้ธุรกิจเริ่มฟื้นตัว ผู้คนเริ่มหันกลับมาซื้อเครื่องประดับ ที่ช่วงโควิด สิบเก้า ถูกมองว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยกันมากขึ้น ผู้บริหารยอมรับประสบปัญหาขาดสภาพคล่องสะสมมาตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ไม่สามารถรับออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นได้ หากไม่มีทุนมาเสริมก็จะเสียโอกาส เพราะไม่มีเงินซื้อวัสดุผลิตจิวเวลรี่ในปริมาณมาก หรือซื้อช่วงราคาลดลงได้ โชคดีที่ได้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เข้ามาช่วยค้ำประกันสินเชื่อ ทำให้ธุรกิจมีสภาพคล่อง สามารถขยายการผลิตจำหน่ายและส่งออกได้มากขึ้น
ณตอนนี้กำลังการส่งออกของจิวเวลรี่สูงขึ้นมากเกือบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของเราก็โตกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ผมคิดว่าคนที่ผ่านโควิดมามีความต้องการเครื่องประดับที่ให้ตัวเองมีกำลังใจอ่ะ จิวเวลรี่โตครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตอนนี้ยอดส่งออกของจิวเวลรี่กลับขึ้นมาแล้วนะครับ และเมืองไทยเป็นประเทศต้นๆที่ส่งออกจิวเวลรี่ได้ดีด้วย เพราะเรามีฝีมือ
ผู้บริหารบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.เยี่ยมชมความสำเร็จในการฟื้นธุรกิจและขยายตลาดของผู้ผลิตจิวเวลรี่รายนี้ หลังช่วยค้ำประกันสินเชื่อช่วยเพิ่มสภาพคล่องและสร้างโอกาสให้กับจิวเวลรี่ฝีมือคนไทยสู่ตลาดโลก ซึ่งกลายเป็นหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยด้วย
เราคาดหวังให้ผู้ประกอบการเองอันแรกนะครับอยู่รอดนะครับแล้วก็พัฒนา แล้วเข้าถึงนวัตกรรมนะครับจะเห็นได้ว่าจิวเวลรี่ของประเทศไทยเองเนี่ยมีจุดแข็งหลายด้าน ก็คาดหวังว่าสามารถจะอัปเกรดนะครับและให้เขามี การส่งออกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เข้าถึงสินเชื่อในระบบสถาบันการเงินนะครับแล้วก็เข้าถึงกลไกความช่วยเหลือนะครับจากรัฐบาลนะครับหรือจากสถาบันเฉพาะกิจของของรัฐ
บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือบสย.ตั้งเป้าให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี รายย่อยที่ประสบปัญหาการเงิน หรือกลุ่มสตาร์ทอัพคนรุ่นใหม่ที่กำลังก้าวสู่การทำธุรกิจ สามารถขอคำปรึกษากับบสย.ซึ่งพร้อมเป็นพี่เลี้ยงและมีธนาคารพันธมิตรไว้รองรับ เพื่อช่วยสร้างโอกาสให้กับธุรกิจของคนไทย ก้าวไปได้อย่างมั่นคงและมั่นใจได้มากขึ้น รวิวรรณ สมรภูมิ สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน